สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็พาเข้าบ่อแหนแดงเนาะจ้ามาตักอาหารเสริมให้น้องไก่ นี่ค่ะ แหนแดงสดใหม่ของเราเนาะค่ะ เราสิตักไปให้ไก่ ทุกๆ สามถึงสี่มื้อเราก็สิเข้าบ่อเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ นี่มาตักแหนแดงนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย รากงามๆ อันนี้ก็สิเป็นแหนแดงอ่อนเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้โตเต็มวัยปานใด ถ้ามีลูกค้าออเดอร์มาเราจั่งสิเก็บไว้ให้ลูกค้า แต่ตอนนี้บ่มีออเดอร์เราก็เลยสิตักให้ ในอายุที่บ่ทันได้แก่ เพื่อสิให้น้องไก่กินเนาะค่ะ เราสิตักจั่งซี้ทุกสามถึงสี่มื้อค่ะ ตักออกเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราตักออกหม้องพื้นที่นี่มันก็สิเป็นพื้นที่ว่าง ไว้อีกสามสี่มื้อเนาะค่ะ เราก็สิเข้ามาเบิ่งเขาก็สิเต็มบ่อเหมือนเดิมเนาะค่ะ ระหว่างนี้เราก็สิเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนู่นที่เราเฮ็ดไว้ แล้วก็น้ำหมักขี้งัวเนาะค่ะ เติมธาตุอาหารให้เขา แล้วก็น้ำส้มควันไม้เพื่อกันหนอนกันแมลงกันผีเสื้อกลางคืนบ่ให้เขาลงบ่อเนาะค่ะ ถ้าเลี้ยงปลาดุกได้ก็สิดี แต่ว่าเราหาบ่ได้ นี่ค่ะ สวยๆ ดอกงามๆเลย นี่ นี่ค่ะ น้องไก่เราก็สิรู้งานเนาะค่ะ บ่ทันได้ ขนาดบ่ทันได้ออกจากบ่อเขาก็จะมารอแล้ว โปรตีนพืชสดของน้องไก่เขาชอบมากเลยเลยค่ะ นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหมน้องไก่เรา น้องไก่เราสิหัดให้กินตั้งแต่น้อยค่ะ แต่พอใหญ่ขึ้นมาจั่งซี้เขาก็สิกินเป็นโดยอัตโนมัติ อากาศร้อนๆจั่งซี้ก็กินแหน นี่ค่ะ พู้น ไก่บ้านเรากำลังมา นี่ค่ะ พอเราได้เต็มกระคุเราก็สิเอาออกไปให้น้องไก่เราเนาะจ้ะ นี่น้องไก่เรามาแล้ว บ่ต้องเอิ้นยากค่ะ เขาสิรู้จักของเขาเลย กุ๊ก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  เขาจะรู้จักของเขาเลย เขาสิมากิน ตัวนี้โปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อใดเราบ่มีข้าวปลาย เราบ่มี เราอยากพักหัวอาหาร เราก็เอาพวกนี้ให้น้องเขาได้นะคะ นี่ก็สิเป็นไก่บ้านเรา ไก่บ้านก็กิน นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านนอกของเราค่ะ ยามมื้อแลงก็เกลี่ยไก่ นี่ค่ะ เขาก็สิมาเอิ้นกันมากิน เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งไก่พันธุ์เราค่ะ นี่ก็สิเป็นไก่พันธุ์ไข่ที่เขารอ นี่ค่ะ เป็นน้องชักเชคเนาะค่ะ อืม เอิ้นกันมากิน อาหารเสริม เขาบ่ได้มีทุกมื้อเนาะค่ะ วันไหนมีอาหารเสริมเนี่ยเขาสิดีใจมาก โรดไอแลนด์เรดของเราพ่อแม่พันธุ์นะคะ มากินสุขอกเลยค่ะ แล้วไข่ก็สีแดงดีมาก นี่ค่ะ นี่ก็สิเป็นเบบีหน่อยตาม คุเฮามา ไปกินพูลูกไป นี่สิเป็นเบบีหน่อย นี่ค่ะ นี่ก็สิเป็นลูกไก่ไฮบริดลูกไก่โรดเฮาเนาะค่ะ หลังจากที่เขาได้อายุประมาณ สองเดือนเฮาก็สิปล่อยให้เขาหากินตามธรรมชาติ เพื่อที่สิได้แหล่งโปรตีนจากทางอื่นนำ พวกแมลง พวก เอ่อ เขาก็สิได้อาบน้ำคลุกดินนำค่ะ ยามมื้อคืนเขาก็สิเข้ากรงนอนของเขา นี่ค่ะ วันใดได้กินแหนแดงเนี่ยเขาสิดีใจ ลางมื้อถ้าบ่มีแหนแดงเขาก็สิกินหยวกกล้วย นี่จ้ะ แป๊บเดียวหมดค่ะ แป๊บเดียวหมด นี่นะคะ คอกนี้แป๊บเดียวเบิดแล้ว คอกนี้เขาสิเป็น ไก่ไฮบริดที่เขาให้ไข่นะคะ สิบตัว วันนี้หน้าร้อนก็ไข่สิ มื้อนี้ร้อน ไข่ก็สิประมาณเจ็ดแปดฟองค่ะ ลางมื้อถ้าอากาศดีๆ ลมโกก ทั้งมื้อเขาก็สิให้ไข่สิบตัว สิบฟอง นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีก คอกหนึ่งเนาะค่ะ อืม ชักเชคน้อย นี่ก็จะชอบเหมือนกัน นี่ค่ะ ส่วนบ่อนี้ก็สิเป็นน้ำหมักขี้งัวของเรานะคะ นี่ค่ะ เวลาเราสิใช้เราก็สิ เอาฟางออกแล้วก็ตักเอาแค่น้ำค่ะ ราดลงในบ่อแหนแดงเรา หนึ่งอาทิตย์ก็จะเติมประมาณ สองครั้ง ค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ เดือนสามบ้านเรา แห้งแล้งไปหมดเลย อันนี้หญ้าได้ฝน ไม่ได้น้ำนะคะ บ่ได้รดน้ำ รอฝน รอพายุเข้า หว่างกลางเดือนหว่างหั้นสองเทื่อค่ะ ค่ะ สุดลูกหูลูกตาก็สิมีแต่ความแห้งแล้งค่ะ เดือนสามเดือนสี่บ้านเราอีกบ่จักกี่มื้อก็สิ้นเดือนมีนาแล้ว นี่เนาะค่ะ ยามมื้อแลงก็เอางัวเข้าทุ่งเข้าบ้าน ค่ะ ขอบคุณค่ะ